สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเจอกับโอ้เมืองดำอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้พามาจัดเมนูแซ่บๆ ครับผม ปิ้งปลาเข็งใหญ่พี่น้อง บู๊ เบิ่งนี่ครับผม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย มากับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับผม โอ้เมืองดำจัดมื้อนี้ครับผม บู๊ เป็นตาแซ่บขนาดนั้นเบิ่งนู่นน่ะ อื้อหือ หอมครับผม เอ้า บ่หลายครับ ส้มเขียวแล้วมา แซ่บๆ กันเลยครับพี่น้องครับ มากินนำโอ้เมืองดำ โอ้โห มื้อนี้ครับ เอ้า มีไข่บ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันครับนี่ มีไข่บ่ครับ ปลายามนี่ มีอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มีหน่อยหนึ่งครับ กินจั่งซี้ไปเลยนี่ครับ เอ้ย หม่องหนังนี่แหละ หม่องมันแหบพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ถิ่มเบ๊ะลงนี่ ซ้อนซดเอาพี่น้องเอ้ย จั่งถึง จั่งมันถึง จั่งแซ่บ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ แซ่บหลายครับ หม่องนี้นะมันแซ่บพี่น้องเอ้ย หนังนี่ครับ มันเหนื่อยพี่น้องเอ้ย ขาจนพูนเลยครับ แซ่บหลาย ปุ่มอีกนะครับ ปุ้ง โอ้ย เบิ่งครับ คำเขาคืออยู่จั่งซี้ ใช้เวลาเล็กน้อยครับผม เอาก้างออกนำพร้อม จ้ำเบะของสีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังมีก้างอยู่ ก้างใหญ่หลายครับ น่าผมว่ามันมีไข่ในเนี่ย ใส่เป็นพี่น้องเอ้ย เหลืองๆ นี่ครับ เหมือนกันนะ ปู โถ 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 นี่ หม่องนี้มันแซ่บพี่น้องเอ้ย หม่องไส้หม่องพุงนี่ครับ สดของสีเลย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่ส่ำฝ่ามือเลยครับ กินปลาหยังก็ซ่าง โอ้ เมืองดำแซ่บแต่หม่องเกล็ดมันนี่นะครับ หม่องมันแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เอ้ย ขี้หยกแตงใหม่ดิ โอ้ย เป็นไงล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นแซ่บบ่ครับ โซ่ยเขาก็น้ำจิ้มซีฟู้ดสิครับเนี่ย โทษครับ ปลาเข็งนี่ เอาไว้ป่นก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ป่นลาบก็แซ่บครับผม ถ้าปลาเข็งนาเฮา โอ้ย แฮ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยที่มีเสียงจ๊อบๆ แจ๊บๆ ด้วยครับเด้อ แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ ทั้งแซ่บทั้งเริ่มเผ็ดละ จ้ำเสียบ เมื่อลองกินหัวกบเบิ่ง มื้อนี้กินหัวปลาเบิ่งดูครับเนี่ย <laughs> สุดยอดพี่น้องเอ้ย มันหยำบ่อยากลงปานใดครับ แต่ได้ดูด นี่ครับ น้ำปลาใส่นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวหาก้างออกก่อนครับ ก้างหลายๆ ปลาเลย สดลงสิครับ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อิ่มอ่องป่องครับมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนครับผม ที่เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจโอเมืองดำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ครับเด้อ ขอให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ นะครับผม มันหมานทุกคนนะครับ ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอโอเมืองดำอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหาแนวกินแซ่บๆ ครับผม มาสู่กินอีกคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม แซ่บพี่น้อง